ครับสบายดีพี่น้องบางปลายสุขุมสุขคนครับ วันนี้ พาพี่พาน้องมา เมืองอีกอาชีพหนึ่งครับของพี่น้องบ้านโคกแดงนะครับ เมืองปลายนะครับ ครับ เป็นป้ายขนาดจะพูดแล้วครับว่ามาเมืองหยังนะครับมีสิพามา เมืองอาชีพเลี้ยงไหมนะครับ ของคุณพ่อดำรงอุคำนะครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเมืองข้างในนะครับ โอเค นี่บรรยากาศด้านในนะครับ เดี๋ยวไปหาเจ้าของมันสักก่อนนะครับ นะครับเจ้าของครับ คุณพ่อดำรงนะครับ
ครับ
ดำรงอุคำนะครับ เดี๋ยวพาไปรอเมืองสักก่อนนะครับ
ไม่ได้ไหมเหลืองเนี่ยไหมเหลือง
ไม้ไม้พันหยังคุณพ่อ
ไหมพันนั้น พันอีได้พันไหมไหมเหลืองไหมศูนย์
โอ้
ไหมศูนย์
นี่โล่งโล่งเลี้ยงนะครับขนาดใหญ่จูได้จักกล่องพอหนึ่ง
ไหม สาม
สูงสุดได้สามกล่องเนาะ
สามกองหมด
ครับ อาชีพนี่นะครับแต่ก่อนเลี้ยงหลายนะครับลอยต่อช่วง ยางพาราเขามาก็เลยเหี่ยไปนะครับแต่ว่าคุณพ่อมันก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ราคาเป็นยังไงครับโลเท่าไหร่ครับเด่น
ราคากระลงแล้วมันโควิดด้วยนี่นั่น
อืม
โควิดได้กิโลละร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบห้า
โอ้ร้อย ร้อยห้าสิบเนาะ ใกล้ใกล้สิสุกแล้วบ่ใกล้สิสุกแล้วบ่
หาก็ได้ หาก็สินอนซี
อืม
สินอนซีอีกประมาณ
ระยะ ระยะของหม่อนไหมนี่มัน มีจักระยะพอ
ว่ามันมีสี่
สี่ระยะเนาะ
สี่ระยะ
เออนอนหนึ่งนอนสองนอนสาม
สามสี่
สี่
บานี้ก็ไว้หาก็คือสุก
เออกำลังสิสุกแล้วตอนนี้สี่แล้วนอน
นอน สินอนแล้วนี่
กำลังสินอนสี่นะครับตอนนี้
นอนสี่แล้ว
นะครับ ตัวไหมนะครับ กำลังสีนอนซีนะครับ นี่คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ ยังมีอยู่นะครับแถวโซนตำบลโคกแดงนะครับ ของคุณพ่อดำรงอุคำนะครับบ้านโคกแดงนะครับอำเภอนิคมจังหวัดมุกนะครับเพิ่นก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ แต่รอบหน้านะครับ ให้มันสุกซะก่อนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าเป็นแนวใดนะครับ นี่คือ ต้นตอนะครับที่ไปเฮ็ดผ้าไหมนะครับเฮ็ดผ้าไหมเฮ็ดหยังนะครับ เฮ็ดผ้าเฮ็ดอันนี้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับไหมนะครับ เริ่มต้นจากหม้องนี้นะครับจากคนเลี้ยงหม้องนี้นะครับ มันจะดูแลอย่างดีนะครับความสะอาดเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ มันก็จะขยายออกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เลี้ยงจะกล่องพอ
สาม
สามกล่องเลยนะครับเต็มอัตรานะครับ
เรื่องสามกอง มัน
ขยายขยายออกเต็มบ่นี่
มันก็ เต็มหก
เออ
เต็มหกสั้นจนความมือสุด จนความมืออันนั้นพุ่นละ
ครับ เตือนซีแล้วจะขยายออกอีกนะครับ โอเค สำหรับพี่น้องที่สนใจก็
เดี๋ยวนี้เขาก็เลยครึ่งหนึ่งครึ่ง
ก็สามารถสอบถามได้นะครับ
ก็ได้ครึ่งสั้นครึ่ง ครึ่งของชั้นเลี้ยง
อันนี้เพิ่นขยายได้เพิ่งจะได้
สาม
สามนะครับ ทั้งหมดมันหกสั่นนะครับ
แต่ทั้งหมดก็จะเป็นหกสั้นบานนี่ก็มันตื่นนี่ก็ขยายเต็มหมดหก
ครับ เตือนซีจะขยายออกให้มันเต็มหกสั่นเลยนะครับ เอาไปขายใส่ครับ
ขายนี่ละประธานค่ำนี่ละบ้านบ้า
โอ้
เขามารับซื้ออยู่นี่ขายให้จีน
อืม
พวกจีนมารับซื้อ
ราคาส่ำนี้พออยู่ได้อยู่เนาะ
ก็
เออ
บ่ว่าแล้วแต่เก่าก็เลี้ยงไหมขาวมันได้สองร้อยมันบ่เคยตกสองร้อยจักเทื่อเลยสำหรับพอ
อืม
เพราะว่ามันมาเลี้ยงซุมนี้แล้วเดี๋ยวนี้นะมันมาเลี้ยงบริษัทพวกของ
เปลี่ยน
พวกจีนเนี่ยมันก็ราคามันบ่มาตรฐานคือพวกบริษัทจิมพวกบริษัทอันตุน
เปลี่ยน เปลี่ยนบริษัทใหม่ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนบริษัทใหม่เนาะ
มันเป็นบริษัทไหม
แตะเก่าเลี้ยงไหมขาว
แต่เก่าเลี้ยงไหมขาวปีกายนี่ก็เลี้ยงไหมขาวได้สองร้อยกว่ามาตลอดได้สองร้อยเศร้าก็ได้
อืม เพิ่ง
กิโลละสองร้อย
เพิ่งจะมาเปลี่ยนเลี้ยงไหมไหมไหมเหลือง
เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนไหมเหลืองบาดนี้เลี้ยงให้จีนมันก็เลย จีนกับมันก็ปรับโควิดแน่มันก็เลยราคามัน
อืม
มันบ่อันนั้นบ่มาตรฐาน
โควิด
การเงินก็ยากอยู่
โควิดเป็นเหตุ โอเค นี่เป็น โตไหมนะครับยังตัวลายๆกำลังแล้วนะครับกำลังสิสุกแล้วนะครับ อีกตื่นหนึ่งนะครับ นี่กำลังสินอน
โอ้นอนอีกมานี่ก็ลุกอีกมานี่ก็คือสุกแล้วบัดนี้อีกเจ็ดมื้อ
กำลังสินอนซีนะครับตื่นแล้วก็อีกประมาณจักเจ็ดมื้อระยะเวลาเลี้ยงนี่ประมาณจักมื้อ
สิบ
ทั้งหมด
ประมาณสิบหกมื้อ
อืมครึ่งเดือน
เออ
ครึ่งเดือนครึ่งเดือนสุก
แต่ว่าการเลี้ยงน่ะก็อยู่ในระดับเดือนละเทื่อนั่นละ
อืมประมาณ
เวลาพักผ่อน
ประมาณเดือนหนึ่ง
มันก็ได้
ทั้งเก็บทั้งเก็บ ทั้งเก็บรังไหมทั้งเก็บอิหยังพร้อมประมาณเออประมาณเดือนหนึ่ง
เออทั้งเก็บทั้งเก็บ
โอเค
เดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้เก็บดอกเพราะว่ามันว่างจอเดี๋ยวนี้มันก็ว่างตะข่ายเอาเลยก็
เออ
ง่ายเดี๋ยวนี้
เฮ็ดสำบายเนาะ
สบายกว่าแต่เก่าหลาย
ตะเกาบ่ตะเกาใส่จอ
แต่เก่าใส่จอเอากระดาษบัดนี้เก็บพากันเก็บสกาใส่ใจายก็โอ้ย
อืม เฮ็ดง่ายไปเต็กหน้า
เพื่อสิได้ อันนี้งุ้มให้มันขึ้นเองโลด
ครับ โอเคนะครับนี่คือหนึ่งอาชีพครับที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวบางเทื่อนะครับรอบหน้าคันมันสุกเดี๋ยวสิแวะมา ถ่ายให้พี่น้องในเมืองอีกนะครับ จังไดก็ขอบคุณทั้งคุณพ่อน้องผมนะครับที่ให้ความรู้เล็กน้อยนะครับสำหรับการเลี้ยงไหมนะครับ ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาว่ากันใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ละก็ อาจจะเป็นให้มันเป็นพักหลอกเป็นร่างไม้แล้วจังมาเมืองอีกนะครับ โอเค หนึ่งอาชีพนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับจึงพอกันใหม่ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอบคุณในไลน์ครับฝาก กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องของเรานะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับพื้นบ้านเฮานะครับ